ถ้าใครมาเยาวราชและไม่มาซอยนี้นะคะ ถือว่าพลาดมากทุกคน save คลิปนี้ไว้เลยค่ะ ครั้งที่หลีมาไหว้เจ้าหรือมาเดินเล่นหรือมาหาของกินหรือมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยหลีก็ต้องแวะเนี่ยซอยเล่งบ๊วยเอี๊ยะตลอดเป็นตลาดเก่าของเยาวราชนะคะเขาอยู่ซอยเจริญกรุง สิบหก หรือว่าซอยเดียวกับเยาวราชซอยหกนั่นเองมันคือซอยเดียวกันมันทะลุถึงกันนะคะ ถ้าใครจำได้ก่อนหน้านี้หลีเคยพาไปทานกุ้ยช่ายเจ๊หมวยแล้วร้านนี้คืออร่อยมาก เข้าทางเจริญกรุง สิบหก นะคะเจ๊หมวยอ่ะร้อยเมตรคือเจอซ้ายมือเลย แล้วเดินผ่านเจ๊หมวยมานิดนึงก็จะเจอร้านนี้เฉินติ่มซำที่เด็ดเขาอ่ะคืออะไรรู้ไหมอันนี้เผือกทอดที่หลีชี้อยู่ค่ะเขาจะเป็นพวกแบบว่าพวกติ่มซำแล้วก็พวกแบบเปี๊ยะไส้หมูแดงคืออร่อยทุกอย่างแต่ที่เด็ดอ่ะก็คือเผือกทอดนะคะ อันนี้เลยที่มีเนี่ยเนี่ยฝอยฝอยฝอยอันเนี้ยคืออร่อยมากหลีซื้อไปฝากที่บ้านประจำแล้วก็ทุกคนชอบมากๆพอเดินเลยมาหน่อยขวาก็จะโดนร้านเฉาก๊วยนี้ตกว่าอากาศมันร้อนจะเห็นทุกคนถือเฉาก๊วยกันคนละแก้วสองแก้วน่ารักดีแล้วก็มองหน้ากันเหมือนเราซื้อมาเล่นร้านเดียวกัน แล้วถ้าใครไปกับผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าอยากจะซื้อของฝากผู้ใหญ่ พวกกระเพาะปลาแห้งเม็ดบัว แปะก๊วยอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดซื้อไปฝากสบายๆเลยค่ะ แล้วก็เดินเลยเฉาก๊วยมาซ้ายมือ ก็จะเจอกับลูกชิ้นปลาในฮุยแล้วคือจะบอกว่าลูกชิ้นปลาคือเด็ดมากทุกคนคือเวลาหลีมาซอยนี้หลีต้องแวะร้านเฮียหุยตลอดเติมพลังด้วยก๋วยเตี๋ยวปลาเฮียหุยเฮียหุยทำลูกชิ้นปลาได้อร่อยมากแล้วรู้เลยรับประกันเลยว่าลูกชิ้นเขาว่าสดใหม่มากคือเด้งจริง ๆ รู้เลยว่าเขาใช้วัตถุดิบที่ดีอะทานสองจานคนเดียวก็คือหมดค่ะอ่ะแล้วก็ไออันนี้นะคะ ก็คือลูกชิ้นอันที่มันใหญ่ๆเท่ากับมือที่หลีชี้ตอนแรกอะเขามาหั่นใส่ชามแยกนี้ค่ะแล้วก็ราคาน่ารักหกสิบ เจ็ดสิบ อร่อยมากและเยอะด้วยอร่อยจริงๆค่ะ แล้วตลอดทั้งทางอย่างเงี้ยเราก็จะโดนตกกับของกินเยอะมากของแห้งของอะไร คือถ้าไปไม่ต้องทานอะไรไปเลยนะคะ ทุกไปซอยเนี้ยคือออกมาปุ๊บอิ่มเลยค่ะ ดูดิของกินเยอะมากๆ แล้วก็เดินไปเกือบสุดซอยนี่จะเจอร้านใบชา ร้านนี้จะบอกว่าราคาเขาแอบแรงนิดนึงนะ แต่ว่าหอมมาก พี่เขาเดินยกกล่องมาหรือไม่เคยดมชาที่ไหนที่หอมเท่านี้มาก่อนเลยอะขายประมาณขีดละสามร้อยกว่าบาท คือมันมีหลายราคามากแต่หอมมากจริงๆค่ะ แล้วก็นี่มาซอยนี้เราไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือนี่มันไม่ใช่แล้วว่าตลาดเปิดทุกวันตั้งแต่เช้าๆเลยอะเจริญกรุงซอย สิบหก หรือเยาวราชซอย หก นะคะ